สวัสดีครับมาเด้อครับมื้อนี้พาครับคนเหงื่อคือเก่าครับ
เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อหยังอ้าย ไส้เดือนขี้ตะโลยใหญ่เนาะ
ใส่เยี่ยนคือเก่าแหละแม่น
ใหญ่น้อยก็ปะปนกันไปเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาขุดเหยื่อเด้อค่ะ แถวป่าเด้อค่ะ แถวบ้านเรามันก็ได้แต่ขี้ตะโลยน้อยเนาะค่ะ ก็ฝากติดตามช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนลไว้แหน่เด้อค่ะ พาพี่น้องหาอยู่หากินตามวิถีอีสานพื้นบ้านค่ะ บ่ว่าสิหาเห็ด ใส่เบ็ด ขุดมัน ขุดจิโปมเนาะค่ะ มาขุดเหยื่ออยู่ป่า
ใช่
อยู่ป่าเนาะค่ะ ขุดเหยื่อหาเหยื่อกันจ้า จะไปใส่เบ็ดตอนเย็นกันจ้า
เอาคือจกเอาจกเอา
แม่แก่แล้วสายตาไม่ดีหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะ
ฮะ
ก็มันไม่เห็นนี่
ไม่เห็นไม่ใช่แก่อะทำไมอันนั้นเห็นดีจัง
อุ้ยตัวเดียวคือมึงต่ำว่าจะใช่
ขุดขุดเดี๋ยวก็เจอแม่
ไหน
ขุด แม่กินเงินเดือนหรือยังแม่
กินสองปีแล้ว
กินสองปีแล้ว เงินเดือนแต่ละเดือนเอาไปทำอะไร
เลี้ยงผู้ชาย <laughs> เลี้ยงผู้ชายกับพ่อนี่ละ
อ๋อ โอเคเนาะ อันนี้แม่เขามาขุดเหยื่อไปใส่เบ็ดด้วยนะคะ คุณแม่ คุณแม่ กินเงินเดือนมาสองปีแล้ว
ไปสิสมัครไปสิสมัครมาเป็นผัวกับเขามา กำลังพระท่านเฒ่าปันไหน
อายุเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่นะแม่
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสาม
ฮะ
สี่สิบสาม
หกสี่สิบสาม
สี่สิบสามแล้วมันกินเงินเดือนได้ยังไง
เอ้าค่อยกินก่อนเลย
ฮะ
ไปคิดก่อน
ค่อยกินก่อน
โอ้กินก่อนได้
คิดก่อนกำหนด
พี่พี่น้องกำนันดิ
<laughs>
พี่น้องกำนันเขาให้กินก่อน
อ๋อ
เออ
วันนี้เราเราจะหมานปลาอะไรบ้างแม่วันนี้
เอาทุกปลานี่แหละ
เอาทุกปลาเนาะ ปลาอะไรที่แม่ชอบที่สุด
ปลาคอกับปลาช่อนอันตัวเดียวกันแหละ
ทำไมถึงชอบปลาช่อนกับปลาขอจ๊ะ
มันเหมือนน่ะ
ฮะ
มันเหมือน
โอ้มันเหมือน มันเหมือนจินตนาการใช่ไหม
มันจับง่ายยังไงปลาช่อน
โอ้มันไม่มี
มันไม่มีเงี้ย
มันไม่มี
มันมีเงี้ยง
มันจับง่าย
อ๋อ
ยิ่งจับยิ่งตัวใหญ่
จ้า
เข้าใจไหมยิ่งจับยิ่งตัวใหญ่
แม่ว่าไส้เดือนเล็กกับไส้เดือนใหญ่อันไหนใส่เบ็ดดีกว่ากัน
ไส้เดือนใหญ่จับง่ายไง
มันไม่ร่อนใช่ไหม
มันไม่ร่อน
แต่ของใหญ่ๆจับง่ายหมด
เออ
ของใหญ่ๆจับง่ายอยู่
ของใหญ่ๆจับง่ายหมดเนาะ
ของเล็กจับกันไหมไม่เต็มไม้เต็มมือ
เอาเหรอ อันนี้มาสิบแปดบวกแล้วเนี่ย ขุเด้อจ้า ขุ ขุ สับขุเด้อค่ะ
มาขู่อยู่เฮือหลายอยู่ ขู่อยู่เฮือหลายอยู่
สับขุเด้อจ้า
แต่เดี๋ยวไม่ได้ขี่ก็โลยบ่ได้ห่วงขู่เลย
อี พี นี้เราก็พาทุกคนเข้าป่าหาขุดเหยื่อกันนะคะ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไส้เดือนใหญ่จ้า ไส้เดือนตัวใหญ่ๆจ้า
หมอคือบ่มานำ
มันไม่รู้
เอาคือไปมันสอนมากี่ทั้ง มันจะเหงื่อทั้งแรกโดนมันก็อันนี้เราผมมันนี่
โอ้เราก็ได้กินยาก
นะ
นี่เสียงคนเขามาขุดมันจ้ะ
เมื่อยปากก่อนก่อน ตอนนี้ก็ได้พ่อสิบหลังอย่างนี้
โอ้ได้เยอะได้หลายหลังแล้วแม่ ตัวหนึ่งได้ตั้งเยอะ
อะไรอ่ะ อี ประดินใส่ก่อนมันสิตายยะ เดี๋ยวจักลอยตู้กับกดแจงหน้าเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ้ย ไง เห็นบ่บัดนี้ นั่น แหนบแหนบแหนบอยู่เว้ยประตูขุดจากที่ฝุ่นหอดพีเห็นตัวเดียว
แม่ก็เอาต้นไม้ออกสิ เอาต้นไม้ออกแล้วขุดดีๆ
ไหน เอาออกแล้ว
นี่ไง นี่นี่เออนี่
อันนี้มีขวยไง
ขวยเยอะแยะจะตายน่ะ เอาออกเลย ดึงออกมาเลย เออ ดึงออกมามันมีขวยเยอะ ที่ดึงผู้ชายเข้าป่ายังดึงง่ายเลย
ไม่เคยนะเคยดึงจะเข้าห้องน้ำ
เอาเหรอ
เป็นบ้าจะดึงเข้าป่าจะไปเอากันยังไงเข้าป่า
เอาชอบคันคายรีสอร์ทไม่ใช่เหรอ
บอกคือเด้อค่ะ
ความสนุกนะคะ ความสนุกก็พูดกันเล่นๆหัวๆไปนะคะ มาหาเหยื่อในป่า เว้าอิหยังที่มันเว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนลไว้ในเด้อค่ะ อี พี นี้เราก็พาทุกคนมาหาเหยื่อใส่เบ็ดกันจ้า ตอนแลงเราก็สิไปใส่เบ็ด
นั่น จักตู่
ไปพิกัดไหนแม่วันนี้
ยังไปไม่ถึงไม่พิกัดไหน
จะไปอำเภอไหน
ที่ขอนู่นแหละ
สีขอบ้านต้องไปเลือกเอาอีกทีเนาะ
อืม ไปถึงนู่นค่อยวิ่งอีกทีหนึ่งค่อยถามกันอีกทีหนึ่งตกลงจะไปสู่ไหน
อืม
โซนไหนกัน ยังไปไม่ถึงยังไม่รู้จะไปโซนไหน
ชอบมากเลยเนาะกับการใส่เบ็ดถึงขนาดลางานมาขุดเหยื่อไปใส่เบ็ดเลยเนาะ
ไหนล่ะ
ไปลาเท่าแก่เขาว่ายังไง
เขาไม่ได้ว่าอะไร เขายังไม่มีตังค์จ่ายอยู่เนี่ย
<laughs>
ขอค่ารถกับเขาเขาตัดหน้าจะไปหาเงินอยู่เขาว่า ก็เลยไม่บอกอยากพูดกับเขา
อ๋อเขาก็บอกว่าให้หาตังก่อน เท่าแก่กำลังหมุนเงินอยู่เนาะ
เกียร์กำลังหมุนอยู่
อืม ช่วงนี้งานเยอะก็จริงแต่รายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายเนาะ ไปใส่เบ็ดนี่ ความสุขคืออะไรแม่ใส่เบ็ด
ความสุขก็สนุกดีสนุกสนานได้ไม่ได้ก็ช่างไปสนุกสนานเฮฮา
ส เหรอ เนาะ สนุกสนานเนาะ ไม่ใช่ไปแล้ว
มันก็ได้บ้างแหละก็จะไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่มันต้องได้แหละ
อืม เนาะ การทำมาหากินเนาะมีหมานน้อยหมานมากเนาะ
ใช่ ไม่เหมือนคนบางคน รอบละสามโล
ครับ อะไรแม่
คนบ้านไหนไม่รู้ เพราะว่ารอบเดียวเขาได้สามโลกูสิบรอบยังไม่ถึงสามโลเลย
บ้านไหนล่ะรอบละสามโล
มันเอาบุญศรีแหละเขาคุยกับตาย
เหรอ ไม่ใช่เขาโกหกหรือเปล่า
กูหกก็ช่างมันเถอะ
รอบละสามโลไม่น่าจะใช่มั้ง แต่เรารอบได้รอบละห้าโลเรายังไม่คุยเลย
เออ รอบละสามโลมันน่าจะรอบละห้าโลเหมือนกับเราไม่คุย <laughs> เนาะ คุยแล้วไม่ได้
นี่แม่นี่ตรงนี้ล่ะนี่ทำไมไม่ขุดไป
ขุดไปแล้วมันไม่มี
ก็นี่ตรงขวยใหม่ๆมันอะ
ขุดไปแล้วมีมีหินนี่
เออหนูลืมไปวันนี้วันวันนี้วันศีลไง
เออ
คิดตะโลยมันก็จำศีลเหมือนกันไง
ทำไมวันศีลด้วยวันนี้
หืม วันศีลวันนั้นเราไปใส่วันศีลก็ยังหมานเลยครั้งแรกนะ ทำไมขุดขี้ตะโลยแม่ไม่เอาขี้ตะโลย
ไหน มันไม่เห็นอ่ะ เห็นเหรอ ไม่น่าจะเห็น
ขุดขุดขุด
อุ้ย ต่อหัวมันพี่น้อง
มันหยังจ้ะ อันนี้มันหยังคะนี่ มันห่างหน่อยบ่คะนี่ อันนี้หัวมันรากเล็กนะคะ มาขุดในป่าก็จะเจอหัวมันด้วย อันนี้มันอะไรแม่
ไหน มันอะไรวะ มันห้อยเหรอ ใช่ไหม
<laughs> มันห้อยอะไร
มันมันไม่ใช่มันลากไม่ใช่
มันอะไร
มันอะไรเขาเรียก
มันมากับความเมา
<laughs> เมื่อยเมื่อยแล้ว จะไม่รอดไส้เดือนเล็กอีกนะกูนี่
ไส้เดือนเล็กไส้เดือนใหญ่ปนกันไปเนาะ
โอ้เขาจับเอาจับเอาอยาก อยู่หมองจังไดขี่กระโหลกนี่
นี่ไง
เหนื่อยละ
ความสุขความสนุกคือการได้หาเหยื่อใส่เบ็ดกันนะคะ
ฮะมวนเด้อกูมึง มวนหมองไหนวะมวนหมองไหน เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ก็ฝากติดตามช่องเบนอีสานบ้านนาชาแนลไว้ในเด้อค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาหาขุดเหยื่อ ในป่ากันนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ